ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับผมครับผมนายซีมานะเกม Total War Shogun สอง นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ใน Multiplayer นะครับ ใน เอ่อโหมด <laughs> Avatar Conquest นะครับผมนะ ก็ต้อง ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับผม ไอ้ทุกคนน่าจะไปหากันได้นะครับ โอเค ดูซินี่ผมอยากจะอัพอะไรอะไรได้บ้างเนี่ย คือแบบว่า อืม <laughs> คืออยากว่า <laughs> ต้องการอัพอย่างรุนแรงมากๆนะครับผม เพราะว่า อ่า พวกนี้มันต้องใช้นะครับ ประเด็นไอ้พวกนี้มันต้องใช้ โอเคนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ผมก็ใช้ยาริแล้วก็แบทโอเมนนะครับ แบบไม่แต่ผมไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องใช้อะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ากว่าจะปลดแรงได้ก็คือเวลหน้าคือเวลสี่นะครับ ก็ต้องดูต่อไปว่า เอ่อ อันไหน อันไหนโอเคแล้วกันนะครับนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็เน้นทางพวกพุ่งอย่างเดียวเลย อันนี้คือตัวผมเองนะครับผมนะ มีธนูแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้จะเอามาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ทำเตี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปะลองเลยกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยที่แมตช์ที่ผ่านมานี่อยากบอกว่า อ่า โชคโคตรช่วยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือแบบว่า อ่า คนนู้นคนนี้ออกไปหมดเลย <laughs> ก็เลยไม่ทำอะไรเลยนะครับผม เอางั้นไปฝั่งนี้กันก่อนแล้วกันนะ ซามูไรโจ <laughs> โอ้โห อ่า กูตายแน่เลย โอ้โห ดูดิ ดูของมันดิ น่ากลัวแบบ อย่างนี้ใช่ไหม อืม เอ่อชิบหายละพี่แกเริ่มละ เดี๋ยวเอานี่ก่อน ย้ายไปฝั่งนี้ เอาสิ คือตอนนี้แบบว่าพี่แกนี่แต่ละตัวเลเวลสูงนั้นแน่ๆ นี่คือที่เขาได้เห็นนะ ส่วนใหญ่คิดว่าผมนะคิดว่าน่าจะซ่อนอยู่ในป่า พี่แกคงไม่เอามันแค่นี้หรอกเชื่อผมดิ ว่าแต่ดูเวลยังไงวะ โหดูดิ คาตานะฮีโร่ มันเอาฮีโร่มาใช้อ่ะ นี่ผมเล่นเล่นเล่นจำนวนเท่านั้นเลยนะเนี่ย กับบุกทีเดียวอะ เอาดิ แต่ผมคิดว่าเขาเขาก็เอาทัพใหญ่มาใช้เหมือนกันนะเนี่ย นี่อะไรวะ ซามูไรใช่ไหม ไอหมอนี่เดินคนนักเลงอ่ะ <laughs> ดูดิ ไอหมอนี่เดินเดินคนนักเลงอ่ะ อันนี้ก็ซามูไรใช่ไหม แสดงไอหมอนั่นก็เป็น ธรรมดาป่ะ อ๋อนี่ซามูไร ซามูไร ซามูไร เอ้า ลองสว่างของกูหายไปไหนวะ ลงน้ำ อ๋อ ลงไปน้ำไม่ได้อีก ตึ๊ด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  เดี๋ยวสิพี่แก ผมยังไงผมยังไงผมคิดว่าผมเองก็แพ้แน่เชื่อดิ <laughs> คือมันน่ากลัวมากอ่ะแต่แล้วมันเอาฮีโร่มาใช้อ่ะไอฮีโร่นี่มันอาชิการุสี่ห้าสี่ห้ากองยังชนะไม่ได้เลยอ่ะ แต่แต่โชคดีมันไม่ธนูโชคดีตรงนี้นิดนึง โอ้โห ลบ ten reload skill for enemy bow unit ขอบคุณมาก อ่าดีแต่แต่โชคดีหน่อยตรงที่ว่าผมไม่ใช้ พวกโบมากนะถ้าถ้าใช้โบมากอาจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะตายแน่ ตึ๊ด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  เหมือนพาทัพมาเดินเล่นอะ ประเด็นที่ว่ามันลงน้ำไม่ได้อะมันถ้าถ้าคิดจะไปก็คือตรงนี้เท่านั้นอะ แล้วตรงมันนี่โคตรจะแบบ <laughs> แล้วชาตินี้จะถึงไหมเนี่ย โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ รู้สึก formation แบบแบบเดิมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแบบว่าป้องกันคือมันไม่เน้นแนวพุ่งอะไอ้พวกนี้มัน มันแนวลุยมันเลยอะ <laughs> อันนี้ cavalry cavalry คาทนะ cavalry ธนูมันอยู่ไหนวะคาทนะฮีโร่ general bat ธนูอันนี้กาทนะกาทนะ กาทนะดาบนั่นเลยเหรอ ธนูหายหมดวะ ยาริอยู่นู่น ผมกลัวฮีโร่มันฝั่งมันอะฮีโร่มัน มันบินมันบินมาหาเราได้อะ มันยิงมาถึงเรานะครับ อย่าพูดเล่นๆมันยิงมาถึงเรานะ โอ้ชิปมันหันหันหันมาละมันหันมาละ ก็เราก็พยายามที่จะอยู่ ไกลๆก่อนเนอะ ถ้าอยู่ไกลนี่ อ่าถ้าอยู่ใกล้ๆมันตรงเนี้ยผมคิดว่าอีฮีโร่ฝั่งมันยิงถึงแน่ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพวกนี้อยู่ฝั่งเนี้ย เอาสิ ไอ้พวกฐานม้าลงมา เฮ้ย เฮ้ย มันข้ามมาอ๋อ มันตรงนี้ ตรงนี้มันข้ามได้นี่ว่ะ มันเอาอะไรมาวะ คาวารี่ โอ้โห เอา เอายาริมาวะ เออ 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 ชิบหาย มันมาแล้ว stop stop เลย แล้วก็ เอาสิ รอ จัดการพวกตัวอยู่ข้างหลังดีกว่า
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
อ้าว ผิดคาดหมดเลยนี่หว่า ชิบหายละ
Our general is in grave danger, my lord!
เอาสิ ถ้าเอาปืนเนี่ยโอเคอยู่นะ ไปไปไป เออถอยมา แล้วเอาดาบเข้าไป ไป เข้าไป แล้วก็ไอ้หมอนี่ เข้ามาเลย ผมว่าศึกนี้ผมอาจจะชนะนะ โอ้โห เตียนมันอะ อ่าปืนกลัวอ่าปืนกระสุนหมดเหรอพี่ พี่กระสุนกระสุนหมดเหรอพี่ ชิบหายละ เข้าไปทำไมพี่ เข้าไปสิ เข้าไปสิ เข้าไป โอเค เรียบร้อย
Our men are running from the battlefield.
อ๋อ
Shameful display! My lord, a glorious victory will soon be yours.
โอ้โหธนูที่เป็นหาฝนอะ เรียบร้อย โอเค แล้วก็รอตรงนี้แหละ ชัยชนะเป็นของเราแล้วพวกเรา อ๋อตกใจ ยังเหลืออะไรอีกวะ มาเลยกำลังเสริม เฮ้ยสองไอ้ไอ้กลุ่มนี้มันอึดจริงๆอ่ะ นี่ก็ยิงอยู่อยู่ห่างๆเลยเว้ย ธนูเว้ย ธนูกูยิงแล้วเว้ย นี่ กระสุนหมดเหรอ ใช่ไหมกระสุนหมดใช่ไหมก็ไม่น่ะเหลือเยอะเลย เอาเข้ามา ไอ้พวกนี้มันอึดชิบเป่งเลย ไม่ยิงเหรอ กระสุนหมดใช่ไหม ผมว่าพี่แกกระสุนหมดอะ เรียบร้อย จบสักทีอีกตาหนึ่ง <laughs> ว่าจบได้ <laughs> ผมเสียวกับดาวมันมากอะก็เลยกลัวกลัวมาก คือแบบว่าน่ามันน่ากลัวจริงๆอ่ะคุณคือคือคุณเข้ามาแล้วเจอแบบมี ability เสริมต้องขู่สามอันอ่ะคิดดูคุณคิดดูแล้วกันอ่ะ โคตรน่ากลัว ว่าแต่กูชนะได้ไงวะ โอเคก็แต่เข้าใจอยู่อะว่าพี่แกเล่นม้าไปตั้งครึ่งโหลแล้วเผอิญว่าไอ้ม้าพวกเนี้ย มันเอาไว้สับพวกตีด้านหลังนะครับ โชคดีนิดนึง โชคดีตรงนี้แหละประเด็น <laughs> ผมเน้นแนวคนละไม่เอาม้าละแต่ม้าบางทีก็มันก็มีประโยชน์นะแต่ว่ามัน มันพุ่งได้อย่างเดียวอะ <laughs> มันพุ่งแล้วมันเก่งตรงนั้นตรงเดียวอะแล้วจริงๆผมอยากให้มันพุ่งเสร็จปั๊บแล้วมันทิ้งหอกของมันอะทิ้งยารี่ของมันแล้วก็ ชักดาบออกมาสู้อะ <laughs> ผมต้องการแบบนั้นมากๆอะแต่มันทำไม่ได้ <laughs> ก็ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ <laughs> เหนื่อยอะ <laughs> อันนี้แค่ตาเดียวเองนะเนี่ยนี่เพิ่งตาเดียวเองอะโอ้โห มายึดอกเลยมึง
定位置に移動します。殿、颯のごとく速やかそ。
นี่พวกปืนนี่วะ ชิบหายแล้วผมเอาปืนมาอยู่ข้างๆ แต่พี่แกโอ้ยแต่ตัวนี่น่ากลัวว่ะ อือหือดูยศมันดิ พี่แกเอาวอเทอร์เลนมามาเกือบหมดอะ โคตรน่ากลัว มีปืนด้วย มันเอาปืนมาทำไม เอาเอา Imperial Infantry มาด้วย มีส่วนหนึ่งวิ่งขึ้นมา ปืน ไอ้พวกปืนน่ะน่ากลัว เอามัน มันเอาผ้าของ Fall of Samurai มาใช้อ่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว พี่แกเอามาน้อยนะ แต่ทุกตัวมันยศสูงมากอะคุณดูแต่ละตัวดิ ดูดิ ดูยศพี่เขาดิ แล้วดูของเราดิ <laughs> มันคิดว่าไอ้เหี้ยขนมกูแล้วประมาณนั้นอะ อันนี้เป็น Imperial Infantry อ่า นี่คืออะไรวะ ชินเซกุมิ โอ้ ไอพวกนี้นี่ว่ะ มียาริ แต่ปืนมันยิงไม่ค่อยไกลอ่ะ ยีปืนยิงไม่ค่อยไกลแล้วอีธนูกูอยู่ไหน ขึ้นมาหน่อยก็ดี แล้วก็รอ โอ้ ปืนเหรอ นั่นไง โห แค่นี้กูก็หายไปละ <laughs> แค่นี้กูก็หายไปแล้วท่าน เวลาเล่นกูผมลืมเอามันเก็บอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไอ้นี่วิ่งไปหน่อย วิ่งไปหน่อย ผมให้อัพให้ธนูมันยิงไกลเหนือนิดนึงอะ แต่ไม่รู้ว่ามันไกล อยู่ระยะของมันหรือเปล่าประเด็น เข้าละ หยุดเลยหยุดเลย เอาแล้ว
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
เออลืมลืมลืม ธนูกูอยู่ไหนหมดวะ ธนูธนูธนู นี่มันเหมือนอยู่ในฉากลาเอาสมุไรเลยไม่รู้วะ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น มาละ ไอ้ไอ้ไอ้บ้านนั้นก็โคตรระแวงเลย เดี๋ยวให้มันวิ่งไปรอบๆก่อน โอ้ ชิบหายแล้วแตกผ้าแตกหมดละ
Our general is in grave danger, my lord!
ไอ้บ้า ใครจะไปสู้กับปืนได้วะ เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย แต่มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
เออ โอเค โอเค จบ ใจรอกูเดส โอ้ปรบมือจริง <laughs> ยาก ยากมาก ยากมาก เจอ Imperial Guard ด้วย เจอพวกปืนอะปืนสมัยใหม่ ไอ้บ้าเอ้ย นี่มันลาสมุไรไงวะ โอเค โอเค งั้นก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับผม บางทีก็โชคไม่ค่อยดีอย่างนี้นะครับผม งั้นก็เจอกันข้างหน้าครับผม เพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ ไอหมอเนี่ย ไอหมอเนี่ย เท่ๆป่ะ เท่ป่ะ <laughs> โอเคครับ เจอกันครับผม